สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาเพียงอีก เจ็ดถึงแปด วันแค่นั้นเองครับ ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่น ยู สิบเก้า ปี ศึกนี้ก็จะระเบิดขึ้น ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ช่วงนี้นะครับทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเราเนี่ยรอคอยการกลับมาของโค้ชอิชิอินะครับในการที่จะมาจัดเตรียมทีมเพื่อจะแข่งขันในฟีฟ่าเดย์ แล้วก็ ทัวร์นาเมนต์คิงคัพนะครับ แต่ในเดือนนี้นะครับเหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์เศษเนี่ย นะครับไม่ถึงสิบวันเนี่ย เราจะได้ชมการแข่งขันทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับของช้างศึก ชุดอนาคตนะฮะที่เรามีความหวังอีกชุดหนึ่ง ก็คือชุด ยู ยี่สิบ นะครับในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนรุ่นอายุไม่เกินสิบเก้าปีที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ดังที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้วครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็น ยู สิบเจ็ด ของเราเนี่ย ได้แสดงผลงานออกมาอย่างแจ่มชัดเป็นที่ถูกตาต้องใจนะฮะ มีความหวังขึ้นมาเลยครับ ในความพิเศษของน้องๆเด็ก กลุ่มนี้นะครับซึ่งเป็นรุ่นเล็กสุดในทีมชาติไทยชุดช้างศึกของเรา และรุ่นนี้นะครับเป็นอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก ชุด สิบเจ็ด ปีเนี่ยเกิดมาจากโครงการนะครับ Talent ไอ ดี ของทางฟีฟ่าแล้วก็เป็นการรวมตัวของนักเตะอยู่ในระดับโรงเรียน โรงเรียนฟุตบอลชั้นนำของประเทศไทยนะครับแล้วก็แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็ ในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับที่เรากำลังจะได้รับชมกันต่อไปเนี่ย ในวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยฮะเริ่มเริ่มทัวร์นาเมนต์วันที่ สิบเจ็ด เนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ย เป็นทีมที่ มีความหวังอีกทีมหนึ่งนะ แต่มันเป็นเป็นทีมที่ ได้รับการดูแลประคบประหงมมาจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยท่านประธานเนวินชิดชอบ นะครับเป็นคนดูแลทีมนี้ นะครับแล้วก็ได้นะครับ มีการเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องมาในระยะเวลาพอสมควรนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนโค้ชไปแล้วนะครับถึงสามคนคนนี้คนที่สี่นะครับโค้ชคนแรกคือโค้ชเซอร์เบียแล้วก็มีโค้ชญี่ปุ่นอีกสองคนและล่าสุดปัจจุบันเนี่ยเป็นโค้ช ชาวบราซิลนะครับเป็นผู้ดูแลคือเอเมอร์สันเปเรรานะครับ แล้วก็มีคุณชนชนกชิดชอบนะครับ บุตรชายของท่านประธานเนวินชิดชอบนะครับประธานสโมสรเนี่ยเป็นผู้จัดการทีม นะครับ สำหรับทีมนี้เนี่ย เป็นการรวมตัวนะครับของนักเตะ ทีม ยังบัตนะครับของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มีจากโรงเรียนสวนกุหลาบก็มีครับจากโรงเรียนกีฬาต่างๆ แล้วก็มีนักเตะลูกครึ่งหลายคนครับที่มาจากต่างประเทศนะครับอันนี้น่าสนใจ แล้วก็ที่สำคัญคือในทีมนี้นะครับ ยังมีนักเตะ ดาวรุ่งนะครับ ที่น่าจับตามองนะครับคือธนกิจโชติเมืองปัก ซึ่งมีฝีเท้าอยู่ในระดับ เอออย่าว่า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เลยครับ ฝีเท้าธนกิจเนี่ย ผมคิดว่าเล่นทีมใหญ่ชุดใหญ่ได้สบายๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทีมนี้นะครับ มีนักเตะที่น่าสนใจคนหนึ่งก็คือ น้องเล็กสุด นะครับของ พี่ชายสองคนก็คือเจ้าแบงค์สุพนัทเหมือนตา แล้วก็สุประโชคสารชาติ นะครับก็คือโชติกะเหมือนตา นะครับสังกัดสโมสรบุรีรัมย์ก็อยู่ในทีมนี้ครับ น้องโชติกะนี่คือคือน้องเล็กครับในตระกูลนักเตะเมืองศรีสะเกษอำเภอคูขัน โชติกะเหมือนตาเนี่ยเป็นเป็นน้องของเจ้าแบงค์นะครับสุพนัทเหมือนตาแล้วเป็นน้องชายของสุประโชคสารชาติ ก็ถือว่าครบสามแล้วครับนักเตะ ของครอบครัวนี้ติดทีมชาตินะครับในชุดนี้แหละครับ แล้วก็ ที่ผ่านมานะครับการแข่งขันอุ่นเครื่องของทีมชาติชุด ยู ยี่สิบ ของไทยเนี่ย นะครับเมื่อเดือนประมาณเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย ก็นำทีมโดยยุคนะครับของโค้ชโยกิริชาร์ดนะครับซึ่งได้ออกจากทีมไปแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมกราคมได้บุกไป ชนะทีมชาติอินโดนีเซียในนัดอุ่นเครื่องที่สนามเกโลราบุงกาโน่นะครับประเทศอินโดนีเซียเนี่ย ในเดือนมกราคมคือชนะอินโดนีเซียชุดนี้แหละครับที่เรากำลังจะเจอเนี่ยสองประตูต่อหนึ่ง และในการอุ่นเครื่อง ในช่วงเดียวกันนั้นนะครับ ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้สามารถเสมอทีมระดับเอเชียอย่างอุซเบกิสถานได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อุซเบกิสถานเนี่ยมีความเด่นทางด้านฟุตบอลเยาวชนมากเลยนะครับ เยาวชน ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม ปีถือว่าของเขาอยู่ในระดับโลกนะฮะ เนี่ยทีมนี้สามารถเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับ สำหรับผมพูดไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมจะมาพูดถึงเรื่องอมีใครบ้างนะครับที่เป็นนักเตะในทีม ยู ยี่สิบ ที่เราจะลงทำการแข่งขันที่อินโดนีเซียนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะขออ่านรายชื่อนะครับของนักเตะทีม ยู ยี่สิบ ซึ่งเราไม่ค่อยทราบนักว่ามีใครกันบ้างนะครับ ได้แก่นะครับหนึ่งกิติพงศ์บุญมากนะครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสองอานัทสำราญจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย สามพิคเนตเหล่าหาวิวัฒน์ จากสโมสร เอ็ม เอช นครศรีซิตี้ สี่ระพีพัฒน์ผาดไทยสงฆ์นะครับจากโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี ห้า ศิรสิทธิ์ แฉ่งขำโฉมนะครับจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หกลูคัสฟิลิปเทเรล จากสโมสรบอสตันยูไนเต็ด เจ็ด สิงหามาราสาจากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แปดเคแลนธนดรไรอัน จากสโมสรพอร์ตเวล เอฟ ซี แล้วก็ปัจจุบันอยู่กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เก้าธนกิจโชติเมืองปัก สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้แหละครับที่ยิงอุซเบย์ตีเสมอให้กับไทยตอนไปอุ่นเครื่องครับธนกิจโชติเมืองปัก สิบ รัฐภูมิพันธ์ขจรนะครับสโมสร เอ็ม เอส นครศรีซิตี้ สิบเอ็ด ดุษฎีบุรณจุฑานนท์ สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสอง จิรพลแซ่ลิ่วสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบสาม โจนานาธานดูโชนี่นะครับอันนี้น่าจับตามองนะครับนักเตะลูกครึ่งคนนี้จากสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเช่นเดียวกัน สิบสี่ ปีวัฒน์เปตาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบห้า จิรพงษ์พึ่งวีระวงศ์สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สิบหก ชโนไทยคงเหม็งนะครับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนนี้นะครับเพิ่งยิงให้ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ เนี่ยเสมอกับทีมศรีสะเกษยูไนเต็ดไปได้เมื่อวันที่ห้าที่ผ่านมานี่เองครับ สิบเจ็ด วันทยาวุฒินะครับนุชกระแสโรงเรียนกีฬาสุพรรณบุรี สิบแปด ปริหันวงศาสโมสรกาญจนบุรี สิบเก้า ศิลดนัยโพสีโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ยี่สิบ ธนาวุฒิโพชัยสโมสรหนองบัว เอฟซี ยี่สิบเอ็ด ภัควัฒน์แต่งอักษรสโมสร เอ็ม เอส นครศรีซิตี้ ยี่สิบสอง โชติกะเหมือนตาสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่แหละครับโชติกะคนนี้แหละครับโชติกะเหมือนตาคือน้องชายแท้ๆของสุพนัทเหมือนตานะครับ ยี่สิบสาม ภัทรบุรินทร์จันนาวันนะครับสโมสรหนองบัวพิชยะ เอฟซี ก็นี่คือ ยี่สิบสาม รายชื่อนะครับของนักเตะ ยู ยี่สิบ รายชื่อนี้นะเป็นรายชื่อ นะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตล่าสุด นะครับแต่เป็นรายชื่อหลักๆที่ไปแข่งขันอุ่นเครื่อง แล้วก็ประจำอยู่ในทีมนี้นะครับเป็นทีมสร้างของทีมบุรีรัมย์เนี่ย บุรีรัมย์เนี่ยนะครับโดยท่านประธานเนวินชิดชอบเนี่ยตั้งใจสร้างทีมนี้นะทีมบูล็อกทีมนี้เนี่ยให้เป็นทีมที่มีคุณภาพ สำหรับที่จะเติบโตขึ้นมาป้อนสู่ทีมชาติชุดใหญ่โดยตรงเลยครับเก็บตัวกันมายาวนานโดยมีจุดประสงค์คร่าวๆนะครับ สำหรับทีมนี้คือดูแลทางด้านร่างกายจิตใจระเบียบวินัยทุกสิ่งทุกอย่างและด้านเทคนิคฟุตบอลที่ชั้นเยี่ยมให้กับนักเตะเหล่านี้แล้วข้อสองคือ ให้ศรัทธานะครับให้บรรยากาศฟุตบอลความยอดเยี่ยมของฟุตบอลไทยเนี่ยกลับคืนมาสู่บรรยากาศฟุตบอลไทย ข้อที่สามคือ ทีมนี้นะครับอนาคต นะครับที่สร้างมาเนี่ยบุรีรัมย์มุ่งหมายว่าจะให้ไล่ตามทีมระดับชั้นนำของเอเชียให้ได้ อย่างประเทศญี่ปุ่นเกาหลีประเทศใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยทีมนี้คือทีมคุณภาพที่จะไล่ตามทีมเหล่านั้นให้ทันนะครับ แล้วก็ข้อที่สี่ ก็คือ จะมีการสม่ำเสมอมีความสม่ำเสมอในการฝึกซ้อมนะฮะในการทำทีมแล้วก็จะส่งต่อความสำเร็จขึ้นมาเป็นรุ่นๆ อันนี้คือจุดประสงค์นะครับประมาณสี่ข้อ ของ การสร้างทีม ยู ยี่สิบ ชุดนี้นะครับของทางบุรีรัมย์ปราสาทสายฟ้าโดยท่านประธานเนวินชิดชอบนะครับโดยการมอบหมายให้กับ คุณชนชนกชิดชอบนะครับเป็นผู้จัดการทีม อันนี้ก็น่าจะเป็นความหวังอีกทีมหนึ่งนะครับที่เราจะรอให้กำลังใจในการลงทำการแข่งขันที่อินโดนีเซีย นะครับแล้วก็การแข่งขันแมตช์แรกของไทยนี่นะครับ ก็จะตรงกับวันที่สิบเก้าเราจะลงสนาม พบกับทีมชาติสิงคโปร์นะครับโดยเราอยู่ในกรุ๊ป C ร่วมสายกับทีมชาติสิงคโปร์ บรูไนแล้วก็มาเลเซียนะครับ ก็ร่วมให้กำลังใจครับทีมนี้เป็นทีมที่น่าจับตามองนะครับว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับ ตัวผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นตัวที่อยู่ในสโมสร บุรีรัมย์จากโรงเรียนกีฬาต่างๆหรือแม้กระทั่งได้หลายคนอยากจะดูฝีเท้าของนักเตะลูกครึ่งทีมนี้มีครบรถครับ มีความแข็งแกร่งดุดันแน่นอนครับเพราะระเบียบวินัยเข้มข้นมากครับในการฝึกซ้อม แน่นอนครับท่านประธานเนวินชิดชอบเนี่ย ท่านเน้นเกี่ยวกับเรื่องระเบียบวินัย passion ต่างๆเนี่ย น่าจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับน่าเกรงขามพอสมควร ก็น่าจะเป็นทัวร์นาเมนต์ที่มีความสนุกความมันแน่นอนครับเรารอให้กำลังใจแล้วกันอีกไม่กี่วันครับอีกแค่อาทิตย์เดียวก็จะเริ่มแข่งขันแล้ว แล้วก็ข่าวคราวเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม นะครับที่เกี่ยวกับเรื่องโค้ชต่างๆเนี่ย อ่าก็ยังไม่เป็นที่ มีบทสรุปนะครับเพราะว่าต้องรอโค้ชอิชิกลับมาก่อนแล้วก็กระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งโค้ชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชไทยโค้ชญี่ปุ่นหรือชาติต่างๆเนี่ย อ่าผมคิดว่านะ จะเป็นใครก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเป็นโค้ชที่มีความสามารถที่เหมาะสมกับการทำทีม ยู ยี่สิบสาม แต่หลายๆท่านก็บอกว่าอยากจะให้เป็นโค้ชบ้านเรานี่แหละเป็นโค้ชซิโก้นะครับโค้ชได้หลายคนที่มีความสามารถที่พร้อมที่จะทำทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เพื่อจะ support นะครับร่วมงานกับ ทางอิชิแต่ก็มีกระแสข่าวเกี่ยวกับความนิยมของโค้ชต่างประเทศก็มีมาเหมือนกันครับ ก็รอดูอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนนะครับต้องรอให้ ทางเฮดโค้ชทีมชาติไทยของเราคือมาซาทะอิชิเดินทางกลับมาเพื่อจะทำการตัดสินใจ ร่วมกับทางสมาคมและมาดามแป้งเพราะว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยสำคัญมากครับเพราะอยู่ใกล้ชิดกับทีมชุดใหญ่มากๆและจะต้องส่งต่อนักเตะหลายๆตัวขึ้นไปช่วยชุดใหญ่ด้วย ดังนั้นอันนี้เกี่ยวกับเรื่องโค้ชเนี่ยนะครับ จึงขาดการตัดสินใจของเฮดโค้ชใหญ่คืออิชิไม่ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรารออีกนิดหนึ่งเดี๋ยวคงทราบรายละเอียดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ ในระยะนี้นะครับผมจะ พูดคุยให้เพื่อนๆได้เริ่มรู้จักทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ชุดนี้ซึ่งเป็นชุด ยังบัตรเหมือนกันครับเลือดใหม่ขึ้นมาเหมือนกันและกำลังจะก้าวขึ้นสู่ทีม ยู ยี่สิบสาม ในอนาคตอันใกล้นี้และกำลังจะก้าวไปสู่ทีมชาติชุดใหญ่แน่นอนครับชุดนี้แหละครับเป็นชุดที่มีความหวังเกี่ยวกับฟุตบอลโลกครั้งต่อไป อันนี้เรามาร่วมให้กำลังใจและจับตามองดูพัฒนาการของฟุตบอลไทยในรุ่นนี้ ร่วมกันนะครับในอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้ครับ